ศีลบำรุงสมาธิ สมาธิบำรุงปัญญา การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทานทั้งปวง ผู้ใดรักชอบในธรรมะ ผู้นั้นเป็นผู้เจริญ ผู้ใดเกลียดธรรมะ ผู้นั้นเป็นผู้เสื่อม สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับผมพระนิพพานนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องนะครับดีๆให้ฟังนะครับผมนะ เกี่ยวกับเรื่องนะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับผม ความสำคัญของผู้บำเพ็ญศีลนะครับผม ศีลแปลว่าปกตินะครับ คนมีศีลคือคนปกตินะครับ คนปกติทางพระพุทธศาสนาคือคนไม่ผิดศีลนะครับ ซึ่งจะดูได้จากการกระทำคือการแสดงออกทางกายและวาจา คนทำบุญต้องมีศีลห้าก่อนเสมอนะครับผม ผู้บำเพ็ญศีลห้าเป็นประจำแล้ว คนนั้นได้เป็นมนุษย์สมบูรณ์แบบ ส่วนผู้ไม่มีศีลคือผู้ไม่สมบูรณ์ไม่ปกติแล้ว เป็นคนไม่เต็มคนนะครับนะเพราะฉะนั้นศีลนะฮะจะทำบุญทำทานที่สมบูรณ์แล้วจึงต้องมีศีลก่อนเสมอนะครับผม ศีลนะครับเป็นการส่งผลบุญให้สูงขึ้นนะไม่มีศีลแล้วไม่มีพลังส่งผลนะครับศีลเท่านั้นเป็นกำลังส่งผลบุญให้เกิดผลในโลกนี้และต่อไปได้นะครับถ้ามีศีลนะครับ เหมือนกับเราไปในอะไรนะยานอวกาศกระสวยอวกาศนะครับ เกิดพลังและเร็วไวขึ้นนะครับ แต่ถ้าเรามีการภาวนาไปด้วยนะครับ เหมือนกับเรา หลับตาพริบเดียวนะครับ ไปบนอากาศถึงเร็วทันใจนะครับผม นะ สำหรับความสำคัญของผู้บำเพ็ญศีลนะครับ ผู้บำเพ็ญศีลนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมฝากกดติดตามในช่องของผมด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆ ให้ได้รับชมรับฟังในอนาคตนะครับผม และให้ลูกหลานได้รับรู้ได้เรียนรู้ถึงพระธรรมอย่างถ่องแท้และแท้จริงนะครับผม วันนี้สำหรับผมพระนิพพานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม วันนี้สวัสดีครับ